And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ ตอนนี้เพิ่งลง stream เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ แล้วฝนก็ตกมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงซ่าๆเข้าไปในไมค์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าก็อยากจะทำคลิปมาบอกเร็วๆนะครับ เพราะว่ามีข่าวที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับผมส่วนตัวผมด้วยนะครับ ก็คือ 2 เรื่องครับ2เรื่อง2เรื่องนะครับผม2เรื่องนะครับผมเรื่องแรกนะครับผมก็คือเรื่องของ Friend Match นะครับหรือว่าการเล่นกับเพื่อนนะ ตอนนี้นะครับมีประกาศออกมาแล้วนะครับว่าการเล่นกับเพื่อนเนี่ยจะทำการอัปเดตวันไหนล่ะ soon soon คือวันไหนครับ นี่ครับเขาบอกว่าเขาจะทำการปล่อยเวอร์ชั่น 1.1.4 นะครับผมใน mid July นะฮะก็อย่างที่บอกไปใน stream นะครับ mid July คือกลางเดือนกรกฎาคมนะ ซึ่งวันนี้วันที่ทำคลิปเนี่ยวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับซึ่งมันก็กลางเดือนแล้วล่ะ แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยเขาจะทำการปิดปรับปรุงทุกๆวันพฤหัสนะครับวันนี้เนี่ยวันพฤหัสแล้วนะครับหมายความว่าพฤหัสหน้านะครับมันอยู่ในช่วงกลางเดือนไหมผมว่ามันก็จะ 99.99% น่ะก็คือพฤหัสหน้านะครับผมถึงแม้ว่าในนี้เนี่ยในข่าวเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับแต่ mid July มันไม่ใช่วันนี้แน่นอนก็คือวันนี้เนี่ยอัปเดตผ่านไปแล้วใช่ปะแล้วก็เกมก็คงไม่ได้อัปเดตวันจันทร์อังคารพุธนะฮะคงต้องเป็นพฤหัสหน้านะครับพฤหัสหน้าก็คือวันที่ 21 นะครับ 21 กค 21 July นะครับผมจะมีการอัปเดตเวอร์ชัน1.1.4 หน้าข่าวเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าวันที่เท่าไหร่นะครับแต่ mid July เนี่ยเราตีความไว้เป็นวันที่ 21 กรกฎาคมไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพฤหัสหน้านะครับ 1.1.4 นะครับมีอัปเดตตัว Friend Match นะครับผมระบบ Friend Match นะครับผมก็อย่างที่เราสันนิษฐานไว้นะครับไม่ใช่ระบบเพื่อนนะยังไม่ใช่ระบบเพื่อนที่แบบ add เพื่อนไว้แล้วชวนเพื่อนเล่น ยังไม่ใช่ระบบนั้นนะครับระบบ Friend Match นะครับเป็นโหมดที่เอาไว้เนี่ยเราสร้างห้องขึ้นมา 1 ห้องนะครับผมแล้วเราก็จะมีเลขห้องของห้องนั้นๆนะครับเรา Copy เลขห้องนั้นหรือว่าพิมพ์บอกเลขห้องนั้นนะครับกับเพื่อนที่เราจะเล่นด้วยนะครับผมเอาเลขห้องนั้นไปบอกเพื่อนเรา แล้วเพื่อนเราก็เอาเลขห้องนั้นนะครับมากดค้นหาห้องนะครับแล้วเข้ามาในห้องนี้เพื่อจะเล่นกับเรานั่นเองนะครับและในห้องนี้เราสามารถตั้ง password ได้ด้วยนะครับกันคนที่เราไม่อยากให้เข้ามาเล่นด้วยครับเข้ามาได้นั่นเองนะครับก็คล้ายๆกับ ROV อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมนี่เป็นระบบเพื่อนระบบเล่นกับเพื่อนไม่ใช่ระบบเพื่อนระบบเล่นกับเพื่อนแบบใหม่นะครับเป็นการสร้างห้องนั่นเองนะครับแต่ระบบการ add เพื่อนการเพิ่มเพื่อนในเกมให้ของขวัญยังไม่มีนั่นเองนะครับส่วนอันนี้เป็นประกาศเกี่ยวกับการอัปเดต ที่ไม่ใช่เวอร์ชัน mobile นะครับเรามาดูเวอร์ชัน mobile ก็คืออันนี้นะครับผมอันนี้คือน่าสนใจสุดๆนะครับสำหรับใครที่เบื่อ gameplay ภาคใหม่นะครับนี่มีความหวังขึ้นมาปิ่มๆความหวังขึ้นมาปิ่มๆเพราะว่าเขาจะทำการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปรับในเรื่องของ gameplay นะครับแล้วก็ปุ่มควบคุมนะครับผมในการอัปเดตเวอร์ชัน 1.1.4 ก็คือ mid July ก็คือมาพร้อมกับระบบเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับเวอร์ชัน 1.1.4 นะครับมีปรับอะไรบ้างครับผมมีปรับปุ่ม control กับ gameplay นะฮะมาดู ทีละหัวข้อแล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีคลิปหรือว่าภาพประกอบในหัวข้อข่าวตรงนี้นะครับผมจะขอสันนิษฐานตามที่ข้อความที่ผมเข้าใจแล้วกันนะฮะถ้าผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะกันนะครับคือหลังจากอัปเดตเป็น 1.1.4 เนี่ยสำหรับคนที่เล่นแบบคลาสสิกหรือว่าเล่นแบบมีปุ่มนะครับเราจะสามารถเลือก option ได้อีกชั้นหนึ่งนะว่าจะเลือกเป็นแบบไหน ซึ่งมันมี 2 อันให้เลือกก็คือแบบ standard นะครับนี่แบบ standard นะครับแล้วก็แบบpressure style นะครับแบบ standard กับแบบ pressure style นะครับถ้าอ่านตรงนี้นะครับผมเข้าใจว่าไอตัว pressure style เนี่ยก็เหมือนกับสไตล์ที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะก็คือของเก่านะครับกดปุ่ม pressure แล้วแบบวิ่งเข้าหาบอลนะฮะประมาณนั้นนะครับผมอันนี้คือแบบเก่านะ pressure style แต่ว่าเมื่อทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน1.1.4 แล้วเนี่ยทุกคนที่เล่นแบบคลาสสิกหรือเล่นแบบมีปุ่มนะครับมันจะถูกปรับไปเป็น standard แบบอัตโนมัติทุกคนเลยนะพอเข้าเกมไปปุ๊บเนี่ยทุกคนต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าการบังคับเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะครับแบบ standard คืออะไรครับผมแบบ pressure style นี่คือแบบของเก่าที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้ แต่แบบ standard เนี่ยเท่าที่เขาบอกตรงนี้นะครับเขาบอกว่าในการเล่นเกมรับนะอันนี้ที่เน้นที่เกมรับเลยนะเน้นที่เกมรับนะครับผมมันจะมีฟังก์ชันหรือมีความสามารถแตกต่างจากเดิมนะครับมี different function นะครับผมอันนี้ไม่ได้บอกรายละเอียดนะว่าอย่างเช่นปุ่มนู้นปุ่มนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ไหนเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าให้เดานะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาจาก feedback ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ยเขา feedback กันไปว่าการเล่นเกมรับเนี่ยมันยากมันบังคับกองหลังยากนะครับผมกองหลังไม่วิ่งหาบอลบ้างอะไรบ้างนะครับผมเนี่ยการเพิ่มฟังก์ชัน standard ตรงนี้มาให้เราเลือกใช้นะครับน่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาจุดนี้โอ้แต่ว่าหน้าตามันเป็นยังไงเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเราไม่มีภาพอะไรประกอบนะครับเนี่ยครับเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับผมเราได้ทำการขึ้นระบบหรือว่าปรับปรุงตามที่ feedback ส่วนใหญ่ที่แนะนำมาในเรื่องของเกมรับนั่นเองนะครับนี่สิ่งที่ผมชอบมากๆของทีมงานก็คือว่าเขาใส่ใจต่อผู้เล่นมากๆนะครับถึงแม้ว่าอาจจะแบบลองผิดลองถูกลองนู่นลองนั่นนั่นนี่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยอมรับความคิดเห็นของผู้เล่นส่วนใหญ่แล้วก็ปรับให้นะครับผมปรับให้แล้วก็ไม่ได้ช้าด้วยนะครับหลังจากที่เรามีอะไร feedback กันไปหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านๆมาเขาก็ปรับให้นะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะเราสามารถที่จะปรับไปเป็นแบบ pressure style นะครับหรือแบบคลาสสิกที่แบบเราเคยเล่นกันทุกวันเนี่ยเราเล่นกันทุกวันเนี่ยปรับไปเป็นแบบเดิมได้เสมอถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบ standard แบบใหม่นะครับอย่าลืมนะมันจะมีให้เราเลือกเพิ่มนะครับผมในการปรับตั้งปุ่มอะที่เราไปกด setting นะครับมันจะมีให้เลือกแบบ standard กับแบบ pressure style นะครับผมแล้วก็ทุกคนจะปรับเป็น standard อัตโนมัติเลยนะครับใครอยากเล่นของเก่าก็ปรับเป็น pressure นั่นเองนะครับแต่แบบ standard จะเป็นแบบไหนรายละเอียดยังไงกดปุ่มยังไงเนี่ยอันนี้เขายังไม่บอกนะแต่มันจะช่วยในเรื่องของเกมรับได้ดีมากขึ้นเล่นเกมรับได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับส่วนใครที่เล่นแบบไม่มีปุ่มนะฮะหรือว่า Touch and Flick นะครับผมก็สามารถที่จะ วิ่ง dash ได้แล้วนะครับผมในขณะที่เล่นเกมรับไปด้วยนะครับใครที่เล่นแบบไม่มีปุ่มอยู่น่าจะรู้นะครับผมเราสามารถที่จะวิ่งเร็วนะครับหรือวิ่ง dash ในขณะที่เล่นเกมรับไปด้วยได้ด้วยนะครับผมโดยการกดด้านซ้ายมือนะครับผมของปุ่มสกรีนนั่นเองนะครับประมาณว่าเราสามารถที่จะวิ่งเร็วได้ในขณะที่กด pressure ไปด้วยนะครับผมสำหรับการเล่นแบบไม่มีปุ่มนะฮะนี่แล้วสิ่งที่ผมชอบมากๆคือท่อนนี้นะครับผมตรงนี้เขาบอกว่านอกเหนือจากข้างต้นนะนอกเหนือจากการปรับปุ่มแล้วนะครับให้เราเล่นง่ายขึ้นแล้วนะครับเขายังปรับ AI ด้วยนะครับปรับในเรื่องของ ปฏิกิริยานะครับผมของนักเตะนะครับผมต่อการตอบสนองต่างๆในจังหวะต่างๆนะครับหมายความว่าจังหวะน่าจะมีการเหวอการเอ๋อน้อยลงนะแต่ไม่รู้มากน้อยแค่ไหนนะอันนี้คือแบบเราก็แบบตั้งความหวังไว้นะครับน่าจะดีขึ้นตรงนี้นะครับเขาปรับ AI นะครับผมปรับ AI นี่แหละครับปรับ gameplay AI นะครับหวังว่าจะเล่นเกมรับได้ดีขึ้นอันนี้คือเกมรับเพียวๆเลยนะไม่มีเกมรุกเลยนะครับเขาปรับเกมรับเพียวๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ่มเรื่องของ AI จังหวะปฏิกิริยานักเตะแบบผมแบบหงุดหงิดมากเลยนะเตะบอลอยู่ตรงหน้าเนี่ยแต่กองหลังไม่เคลียร์ไม่วิ่งเข้าไปหาบอลถ้าเราไม่กดอะแบบโคตรช้าเลยผมว่าตรงนี้น่าจะปรับให้ดีขึ้นนะแต่ไม่รู้ว่าดีแค่ไหนแล้วก็เผื่อใจไว้หน่อยนะแบบว่าไม่ใช่ว่าจะโหน่าจะแบบจากหน้ามือจากหลังเท้าไปหน้ามือเลยหรือเปล่าดีขึ้นเป็นฉับพลันเลยหรือเปล่าผมว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะขอให้มันดีขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับแค่นี้ก็สบายใจแล้วครับแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับถ้ามีอะไรอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็ติดตามบนเว็บไซต์นะอันนี้คือบอกประมาณนี้นะครับดีไม่ดีนะครับอีกวัน2วันอาจจะมีคลิปมาให้เราดูก็ได้นะครับว่าไอสิ่งที่ผมพูดไปอธิบายไปเนี่ยมันมีแค่ตัวหนังสือมันไม่มีภาพไม่มีคลิปประกอบนะครับแล้วก็อาจจะมโนไปเองหรือเปล่า <laughs> มันเป็นยังไงกันแน่นะครับผมเดี๋ยวอาจจะมีอัปเดตอีกทีนึงผมจะมาให้รับชมกันนะครับถ้าเกิดมีคลิปมีภาพที่แบบอย่างเป็นทางการออกมาให้ดูกันนะครับผมก็ติดตามบนหน้าเว็บไซต์ของโคนามินะครับแล้วก็เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับผมคุณจะ enjoy คุณจะสนุกแล้วก็เล่น eFootball 2022 ต่อไปนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มีอัปเดตมาประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่สรุปเลยน่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของ Friend Match นะครับ Friend Match นะสร้างล็อบบี้แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้นะครับผมถ้าคาดการไม่ผิดนะฮะพฤหัสหน้านะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกวันที่นะครับแต่ว่า mid July นะครับผมมันก็น่าจะต้องเป็นพฤหัสหน้าแล้วล่ะนะวันที่ 21 นะครับผมยกเว้นเกมอาจจะอัปเดตก่อนอาจจะเป็นจันทร์อังคารซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับน่าจะเป็นพฤหัสนะครับผมแล้วก็เรื่องของการปรับปุ่มการบังคับให้ง่ายขึ้นแล้วก็ปรับ AI นั่นเองนะครับผมวันนี้ต้องขออภัยด้วยที่ไม่มีภาพมาประกอบเพราะอย่างที่บอกนะครับไม่มีข้อมูลอะไรเลยนอกจากข้อมูลข้อความที่เขาประกาศตรงนี้นะครับแต่ก็น่าจะเห็นภาพสิ่งที่ผมพูดไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปครับสวัสดีครับ